ครับผม อัน
อันนี้คือมะบกค่ะ
นี้ มันเป็นผลมันอยู่จัดประเภทผลไม้หรืออหย่าง
มันกับผลไม้เขานั่นแหละมันบ่มีหมากเงาะหมากแอปเปิ้ล
เป็น บ่ เป็น
บ้านนอกบ้านนา
บักกะบกนะครับไอ้เป็น
ประจำตระกูลบ้านกกอกผู้ไทยน่ะเขาไม่มีเงินซื้อเขาก็กินอันนี้ล่ะผลไม้น่ะ
ครับ เพราะอยู่บ้านผมก็มักกินอยู่ ครับ
อืม เขาเรียกว่าหมากบก
บักกะบกบักบก
อืม
บักบกนะครับ บัดถ้าอยู่ในน้ำเขาเอิ้นบักน้ำ มันว่าอันนี้มัน
หมากบกคือเก่า
อันนี้มันอยู่เทิงบก
เทิงเขา
เอิ้นเลยเอิ้นบักบก
หมากบก
<laughs> ม่วนๆเด้อครับหยอกปากคำใสเราเล่น
ป้าคำใสขายให้ ทุกคนแหละ
โอ้อันนี้ถุงจักบาทเลย
ร้านป้าคำใสก็ช่วยอุดหนุนหน่อยเด้อ
ครับ
เอาเลยค่ะ
โอ้แผงนี่สิหมดแล้วครับ
ขายดีแล้วของขายน้อยค่ะ
ครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ผมเห็น
นี่ไงสาวหมอลำซิ่งอะลุงมน
เอาละครับ สาวหมอลำซิ่งมาทันเด้อครับเด้อนี่นะครับ นางรำคนใหม่นะครับ นางรำคนใหม่หอนจักหน่อยนะ นั่นนั่นนั่นตึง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 
โอ้ยจะมาเอาข่อยไปอะท่าน
นี่นะครับ อันนี้ก็นางรำคนใหม่บ่
นางรำคนใหม่
โถ่
อย่าหาทำ อย่าหาทำ
ผลไม้เจ้าเป็นสะได เหลืออันเดียวบ่ ขายดีอยู่บ่ ขายดีบ่มื้อนี่
เจ้าบ่กล้าขามมากก็จะยันรถ
โอ้ ไปฟังคุณ
เจ้าช่วงว่างานรถแล้วเจ้าบ่ค่อย
เอารถไอ้ นั่งตรงนึงคือ ครับเดี๋ยวก็เมื่อเดี๋ยวก็เมื่อเด้อ
วัน
นะครับ ตอนนี้สิเป็นรับจ้างลำแล้วนะครับเด้อ นางลำคนใหม่นี่นะ
เขาจ้างมือนะอันนี้
เอาเรารักสนุก
ครับ อ๋อมืออื่นนี่นะมืออื่นไม่รถแห่เพิ่นก็ต้องเตรียมชุดมาแห่
ต้องทำให้โลกจำ
ครับ มันต้องเลิศมันบ่เลิศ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 
ลุงมนเอามาเอาสักตัวมานี่
เอาเดี๋ยวเอาตัวเองนะมืออื่นเอาไปสักตัวเลยนะ
เอาอันนี้กะ
จ้าเดี๋ยวเอาไว้ให้ลุงมนหนึ่งตัว
ใส่ชุดนี้ขายลอตเตอรี่บางเด้เนาะ ลุงมนสิใส่ ลุงมนสิใส่ชุดนี้ขายกับขายลอตเตอรี่นะครับมืออื่นเด้อ
แต่งหนาจังหน่อยด้วยค่ะ
โอ้ย
ค่ะ
ลองเดี๋ยวจะได้เงินหมื่น
ผมอยากสัมภาษณ์เรื่องหนึ่งครับ
ค่ะ
ท้องหายแข็งยัง หัวรอมื้อเช้าเนี่ย
ใช่แล้ว
มันเกิดอะไรขึ้น
<laughs> มื้อเช้านี่
แล้วเพิ่นเอามาให้ใส่มื้ออื่นแม่นบ่ใส่มื้ออื่นแม่นบ่
บ่
แล้วมื้ออื่นใส่บ่
มื้ออื่นบ่ใส่
ใส่มื้อใด
ใส่มื้อ เดินแบบบ่
อ๋อใส่วันเดินแบบเนาะ
เพราะพรุ่งนี้มีดอกไม้ดอกใหญ่เบ้อเร่อเลย ดอกละ100เขาให้มาคู่แม่ถอนด้วยยาย ต้องมาเน็บดอกไม้ดอกเบ้อเร่อเลยบานสะพรั่งเหมือน
แล้วหลังจากวันหวยออก คิวการล่ำเฮาหลายเด้อ
โอเค
ลูกค้าเพิ่น
เอ้ยเรียกมาเลยเรียกมาเลย
รับอยู่ใช่ไหมครับ
รับเสมอ
การลำ
สองยายต้องลำพร้อมกัน
ใช่แล้ว
บวกลุงมนไปด้วยคนหนึ่ง ครับ ลำบ่เป็น
ถ้าสมมติว่าช่องย่าหนิงเปิดได้ก็ฝากช่องย่าหนิงด้วย
ครับ
ย่าหนิงก็ถ้ามีใครกดเข้ามาว่ายายจำลองลำไหมเจ้าก็ว่าลำ
ย่าหนิงลำบ
ย่าหนิงไม่ลำให้ป้าจำลองลำ
ย่าหนิงนี่เรา <laughs> มาดามสวิตนะครับ ผมหยอกแล้วเรียนเราบ่ล่ำครับ
ไม่ลำก็ไม่เป็นไรขอจะให้มาอุดหนุนชื่อเสื้อผ้า
อุดหนุนชื่อเสื้อผ้าถ้าใครอยากจะลำจะให้ป้าจำลองลำ
โอ้ไปไหมลุงมัน
ของใครล่ะ
เจ้าไม่แน่
คนไปแล้วนะครับไปดูแมคโครนะครับ ดูแมคโครเด้อ พระเอกของเราไปแล้ว
โอ้ยโยน ไอ้นิกฉันขอให้หลาน
ขอให้นิกนะครับ
ได้ไหม
ไม่เห็นไอ้นิกเล่นเลย
ให้นิกมันมาคาบเรียนนะครับ ป้าจำลองบอกว่า
อยากเป็นเจ้านิก
อยากเป็นเจ้านิกโอ้ย
ที่ได้เอาไปให้หลานเรียนเนาะ
ให้ป้าจำลองเป็นเจ้านิกคนเดียวเด้อ
อย่าลองพี่ต้นไปไหนน่ะ
การ์ตูนสวยนะครับน่ารักเนาะเอ็นนิก อ๋อมันมีเสียงด้วยไงพอไอ้นิกมันชอบไงนิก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 
บำรุงสายตายา
โอ้ได้ยินไหมครับ
ที่เมื่อวานไปถ่าย
อ๋อ
วันนี้
อย่าลองอีสาไอ้นิกเลยอย่าลอง
จ้ายอมรับอีสา
เนาะอย่าลอง
เพราะว่าค่อยบ่ได้ซ้ำเจ้านี้
สนิกใจโอ้
น้อยใจเด้
มีน้อยใจแล้วครับ
ไม่เป็นไรอย่าลอง
อ้าว
เล่นไปก่อนเนาะ
เล่นไปก่อน
เป็นไอ้นิกว่าเจ้าให้ค่อย
เล่นไปก่อนไอ้นิกยังไม่ได้เล่นนะอย่าลองเล่นก่อนนะคะเด้อ
เราทดสอบก่อน
ตัวนี้ล่ะ
อันนี้ให้นิกกัดคอให้นิกกัดคอ
ปูไปไหน
นะครับมันจะเป็นเสียงหมดนะครับ
อันนี้ไม่มีเสียง
ปูไปเอาแล้ว
ถ้าไอ้นิกมันกัดมันจะเป็นเสียง
ปูไม่เอาละ
นะครับ
ไม่ได้ค่อยลงคลิปแค่2 วันนี้
จ้ะ
เขาให้ลงแปด
เนี่ยครับถ้าไอ้นิกมันกัดมันก็จะเป็นเสียง
เก้า
ลงกี่คลิปก็ได้ยาย
แล้วจะเอาใครไม่มีใครลง
ปูไปเรียกปูมา
เอานี่แหละก็เล่นกับไอ้นิกนี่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 
วันนี้ไม่รีวิวสบู่แล้วครับ ไปเรียกลุงมาเอ้ยเรียกปู่มา
เจ้าไลฟ์สดเหรอ
ไม่ยากเลยป้าจำลองเต้นแล้วก็นี่อยากเป็นไอ้นิกอยากเป็นไอ้นิก เราจะถ่ายคลิปให้ไปเลยไอ้นิกมันได้ไอ้นี่
เจ้าต้องไปแล้วไปอันนั้นเจ้านะมันจะข้ามไปซื้อ
โอ้ไปซื้อ
เออ มื้ออื่นพันมาเตรียมตัวได้เจ้าก็ต้องมาแต่เจ้า
เออเออเออไปมาสัก
ลืมได้ขนาด
โอ้โหฝุ่นแล่นรถเร็วนะนี่นะครับ พอดีมีโปสเตอร์ใหญ่ของลุงพลนะครับ ก็จะมาติดหน้าบ้านลุงพลนะครับ
เสื้อสีเหลืองก็โปสเตอร์ไหมสีเหลืองก็โปสเตอร์ไหมสีเหลือง
ผลิตภัณฑ์นะครับบำรุงดวงตา
ไม่เอาข้างหลังนะจะเอาข้างหน้า
นะครับ
ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสายตา
ครับเกี่ยวกับสายตานะครับ
มั่งมีลุงพลป้าแตน FC
นะครับ
จะติดไว้ตรงนี้นะคะ แทนป้าย
ป้าแตนป้าแตน
แทนป้ายอันนี้นะคะ
รูปอันเนี้ยมาส่งทีมงานเขาบอกเขาจะติดให้เขากลัวเย็นก็เลยโทรถามจะติดเอง